สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแบบ เล่นเกม Roblox นะคะ มีหลายสีเลยนะคะ แต่ว่า โอ้ก็อันนี้เป็น อี พี แรกเนาะ ก็จะมีอีกหลาย อี พี เลยนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ชื่อช่องอ๋อ ภัทรวดีอัศวภูมินะคะ ก็ฝากกดติดตามกันได้นะ ถ้าใครกดไลค์ก็สามารถพิมพ์บอกได้นะว่าเฮ้ยเล่นเก่งจังเล่นอ่อนจังเล่นอะไรพวกนี้ได้นะคะ เราไม่ว่านะ ดูกันไปเต็มที่กันไปเลยนะคะ ยาวๆค่ะเจ็ดนาที เจ็ดนาทีนี้ทุกคนดูยาวแน่นอนเพราะว่าเราเล่นคัดมาหลายสีหลายแบบ นะ อันนี้คือสีแรกนะคะทุกคนเนาะ พี่ขี้เกียจเล่นด่านนี้มากพี่ก็เลยขึ้นไปเลยค่ะ อ่า สีแรก สีแรกนะคะ สีแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ สีที่สองน่าจะเป็นสีอื่นๆนะคะ สีพี่ลืมแล้วว่าว่ามันเป็นสีอะไรนะ สีต่อไปคือสีฟ้านะคะ ใช่ไหมไม่รู้นะ เราเดามัวๆนะ อันนี้ก็หัวใจนะคะ เวียนหัวแทนหัวใจเลยเนาะ อันนี้เกือบตกละ เกือบตกละ แต่ดีมีรูปหัวใจเลยหลงเชื่อไป แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อ่ะก็จะขึ้นไปรอ ขึ้นไปรอ ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ใกล้ๆละ นี่ไง สีฟ้าชมพูค่ะทุกคน สีฟ้าชมพู โอ้โห สวยมาก
โอเคทุกคนมาเริ่มจากสีฟ้ากันเลย สีชมพูมาละ สีฟ้าชมพูต้องจัดแล้วปะอ่ะเรากำลังเล่นอยู่นะอ่ะเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่อ่ะไปเลยไปละไปละเอาจอดอะไรเนี่ยเอาเราจอดอะไรอ่ะ สงสัยน่าจะมีพัสดุมาส่งอ่ะอ่ะไม่ใช่ช่างมันเถอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนแต่เราจะพากแบบนี้จนแบบ สัก สีต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะ หยุดพักก่อนเพราะว่าเราเนี่ยเป็นดีเจทั้งวันเลยตอนเราตัดต่อนะคะอ่ะช่างเถอะนะอ่ะกระโดดกระเด้งกระโดดกระเด้งเลยนะคะ โอ้เกือบตกนะคะเมื่อกี้ปีนแบบสไปเดอร์แมน อ่า อันนี้มันติดนิดหน่อยเนาะ อ่ะก็ไปไปไปโยโยโย เหมือนเดิมค่ะขี้เกียจ เอาหัวติด หัวติดอ๋อไม่ติดแล้วอ้า ก็ไปเลยนะคะนี่จะตกไหมอ้าวไม่ตกนะคะไม่ตกด้วยแล้วก็ไป โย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  ไปเลย อันนี้ก็ไปแล้วนะคะนี่ก็มีรูปหัวใจ
แอป
อ่อนหวานนะคะก็จะเป็น
เคปคัท แอปเคปคัท
สีฟ้าชมพูแบบแบบ สามเหลี่ยมเนาะ ก็หัวใจหลายร
แอปคิดูแคท
ป นะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้เนาะแต่ว่าระวังตายด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นส
แอปคิดีแคท
เขียวชมพูนะ อ่ะเราพักมาแล้วเขียวชมพูคือน่ารักสุดๆอ่ะก็ไปเรื่อยๆ เฮ้ยอันข้างหน้ามันถังหูลู่เลยอะทุกอุ้ยไม่ใช่ ช่างมันเถอะ เออเนาะสีเขียวชมพูใกล้จบแล้วนะทุกคนใกล้จะไม่ได้ดูแล้ว เวลายังเหลือเยอะอยู่เลยต้องเจ็ดนาที เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกเนาะ ผู้ผู้แบบ ผู้พากก็คือเสียงจะหายแล้วค่ะ ต้องไปหายาแก้ไอละอ่ะช่างมันเถอะ ก็ไปเรื่อยๆอ่ะไปไปไป ไปละไปละไปละ นี่คือแบบ แบบ ออกมากนะคะ ก็ไปไปเรื่อยๆไปไปเรื่อยๆ อันนี้งงมากมันน่าจะแบบใหม่นะคะทุกคนเนาะ น่าจะแบบใหม่แหละ อันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะย้ำว่า อี พี หนึ่งมีต่อ อี พี สองแน่นอน ไปเรื่อยๆเลย ไปเลยไปเลย ไปโลดไปโลด ค่ะก็ ไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ ใกล้ไปสีต่อไปแล้ว น่าจะใกล้แหละหรือไม่ใกล้ก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราก็ขอไปเรื่อยๆนะคะ เนาะที่เราตัดไม่ใช่ TikTok นะคะเป็นแอป CapCut เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นอ่า TikTok อ่ะ มันจะไม่มีแบบเขาแบบไม่มี ไม่มีเยอะอยู่นะอ่ะแต่อันนี้มาละมาสีต่อไปละมาสีต่อไปละ มาสีต่อไปละ โอเคทุกคนเราก็ไปเรื่อยๆเลย แต่ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานนะคะขึ้นสะพาน แต่มันรู้ว่าตอนนี้จะใกล้จบหรือยังเนาะ แต่ถ้าจะจบแล้วก็จะมีบอกด้วยนะอุ๊ยเราจะมีต่อ อี พี สองนะอะไรพวกนี้เดี๋ยว อี พี สองจะต่อไปเลยนะ อี พี สองเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แหละเนาะ พอ อี พี สองอ่ะมันสนุกมากทุกคนแต่มันจะสั้นกว่านี้ด้วยนะอืม อี พี หนึ่งก็ต้องสั้นอยู่แล้วไปล่ะเออไป ใกล้จบแล้วทนกันหน่อยนะทุกคน ก็จบแล้วเนี่ย โอ้ย หัวชนอีกแล้ว หัวชนเป็นดังเสียหน้า อันนี้คือก็ไม่มีอะไรหรอกความคิดแต่ว่ามันมีนะคะ ก็คือมันมันเลื่อนเองอะมันลื่น มันลื่น มันลื่นมาก อึ๊บ แม้ทุกคนมันลื่น มันลื่นมากเลย ดูดิ มันลื่น มันลื่นไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยทุกคน กระโดดถึงว่ารัวมากนะคะเป็นด่านที่กระโดดรัวที่สุด พอเข้าแล้วก็แบบนี้เลย แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เข้าสู่ เจ็ดแล้ว เลขเจ็ดแล้วก็ใกล้จบกันแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะใส่ เดี๋ยวตอนภาคเสร็จเดี๋ยวจะใส่เพลงให้ฟังกันแล้วกันแหละเนาะ อืม ก็แบบนี้เลย คือชีวิตเนี่ย เล่นแค่เกมแล้วก็มาพากย์เสียงให้ทุกคนดูเนี่ยแหละ ทุกคนก็อย่าลืมกดใจให้ด้วยนะ อันนี้พี่ก็เล่นแป๊บเดียวแล้วพี่ก็พอนะคะ อันนี้เนี่ย อืมเนาะ โอเคค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ทุกสองช่องของพี่เลยนะ